ครับ ไก่ป่า พอวิเศษยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ยี่สิบเอ็ดวัน
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งที่นั่น
มีพี่เพชรดำดีเซลเล็กยอดธงครับ
ก็คือพวกตัวใหญ่ในค่ายที่ช่วยกันเนาะและยิ่งเมื่อคืนกดชนะไปหมดเลย ที่ซ้อมด้วยใช่ป่ะอืมไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันนะที่นั่น
อัดยี่สิบเอ็ดวัน
ยี่สิบเอ็ดวันเลย ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเอ็ด
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเก้าครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสองครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับยอดอีสาน
ครับ
เคยเจอกันยัง
ยัง
ไฟต์แรกเลย ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
ครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เดินเบียดเหมือนเดิมครับ
ก็ตามสไตล์เราเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่ขอนแก่น
ขอนแก่นวันนั้นเราเจอกับ
ปฏิหารย์ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาอันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างครับ
ชั่งต่อย วันนั้นเวทเท่าไหร่
วันนั้นเวทร้อยยี่สิบหกเนี่ยครับ
อ๋อก็คือเวทนี้เลย และอย่างวันนี้เช้าถ้าเกิดเข้าสอบหนักคิดว่าเวทนี้มาเกินหรือมาขาด
เกินปอนด์กว่า
อ๋อ ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะ คือเหมือนว่าเคยมาวิ่งสบายๆ ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับ
กี่
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง เรียกว่าเย็นนี้พร้อมเก็บชัยชนะเลยใช่ป่ะ อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณร้อยหนึ่ง
ร้อยไฟต์ได้ เราคนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
อืมไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ห้าครับ
ห้าโลได้ โอเค ขอบใจมากน้องชาย ครับผม